สวัสดีครับทุกคน FCMobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูอีเวนต์ตัวนี้ครับ iCon Match สองพันยี่สิบห้า นะครับ เข้ามาตามกันเลยครับ มาที่อีเวนต์ iCon Match นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะแบ่งด้วยกัน ห้า เมนูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละเมนูเลยครับ เมนูแรกนะครับ iCon Match สองพันยี่สิบห้า นะครับ มาดูทางด้านขวามือครับ ก็สำหรับด้านขวามือนะครับ เมนูแรกนะครับ ก็จะเป็นเมนูของการ Exchange นะครับ Exchange ตัวผู้เล่นนะครับผม แล้วก็เมนูที่สองนะครับ ก็จะเป็นตะกร้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการใช้เงิน เอฟ ซี นะครับ ซื้อขายนะครับผม ของตัวไอคอนไอเทมต่างๆนะครับผม แล้วก็มาเมนูที่สามครับ เมนูที่สามนี้ก็เป็นกิจประจำวันนั่นเองนะครับผม และเมนูที่สี่ก็จะเป็นการถ่าย เอฟ ซี ของเกาหลีนะครับผม มาดูเมนูด้านขวามือนะครับ ด้านนี้ครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือบนลงล่างนะครับ หนึ่งเล่นก็คือเล่นภารกิจ หนึ่งครั้งนะครับ ห้าครั้ง สิบครั้ง แล้วก็ สิบห้าครั้งนะครับ เพื่อจะรับของรางวัลนะครับ ตัวนี้ก็มาดูด้านขวามือครับ ตรงส่วนนี้ครับ ที่เราเล่นนะครับ เราเล่นเพื่อจะทำการปลดล็อกทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับผม แล้วก็เมื่อปลดล็อกเล่นแต่ละครั้งนะครับ ทางด้านขวามือครับ ก็จะเฉลยภาพของผู้เล่นนักเตะไอคอนนะครับ ที่โชว์เสร็จแล้วนะครับ เล่นครบนะครับ เราก็สามารถเลือก เลือกในส่วนนี้ครับ จะเป็นไอคอนแมทนะครับ ก็คือด้านบนนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น เอฟ ซี Spear นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นผู้เล่น ชิลยูไนเต็ดนะครับผม ก็คือเล่นครบแล้วถึงจะสามารถเลือกได้นะครับ บนหรือล่างก็คือเลือกได้เพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้นะครับผม ก็คือเล่นให้ครบนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงส่วนนี้ อันนี้คือเป็นเมนูแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่สองครับ จะเป็น iCon Match นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือเรามาดูด้านเมนูด้านขวาครับ จะเป็นการเล่นของยาย่าตูเล่นะครับ เล่นแมตช์นะครับ แมตช์ต่อมานะครับ ก็จะเป็นแมตช์ของเดลเปโรครับ ตัวนี้เราก็ทำการเล่นนะครับผม แล้วก็ส่วนแมตช์ต่อมาก็จะเป็นของเมเชลโนนะครับ แล้วก็แมตช์ต่อมานะครับ นานนะครับ เอ่อมาเชลโนนะครับ แล้วก็ผู้เล่นต่อมานะครับ ก็จะเป็นปาร์คจีซองครับ เมื่อเล่นครบแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราทำการเลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเล่นอีกสองแมตช์สุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูที่สองนะครับ ส่วนเมนูที่สามนะครับ เอฟ ซี Spear ยังไม่เปิดนะครับ จะเปิดในอีกสี่วันข้างหน้านะครับ แล้วก็ Shield United ก็จะเป็นอีกสี่วันข้างหน้าเช่นกันครับ แล้วก็เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ จะเป็น Icon Match ตรงนี้ก็จะอีกประมาณ สิบเอ็ด วันนะครับ ถึงจะเปิดนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเกมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ